Riding high when I was king, I played it hard and fast. I walked away, you want me then. Easy come and easy go, and it would. My people let me go, yeah, my people let me know. My people let me know, but I
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน P Motorbike นะครับ วันนี้ผมมีรถนะครับคลาสสิกรุ่นยอดนิยมนะครับณตอนนี้เลย ถามว่าทำไมรุ่นยอดนิยม ผมมองว่าเป็นรถคุ้มค่า คุ้มราคา แล้วก็ขี่ feeling เนี่ยดีมากนะครับ ไม่ว่าใครจะชอบแบบแนว custom หรือแนวการขับแบบ standard เดิมๆเนี่ยคันนี้บอกเลยว่าลงตัวมาก แต่คันนี้นะครับ จัดทรง custom มาแล้วส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะต้องบอกว่าเป็นทรงที่ผมมองว่า ใครที่แบบไม่ชอบแบบหวือหวาจนเกินไป หรือแบบว่าดูแบบ ให้เข้าทรงเฉยๆอะไรเงี้ยครับคันนี้ตอบโจทย์เลย หรือใครจะแบบไปต่อก็ต้นทุนดีมากนะครับมาเรามาซูมดูรายละเอียดกับเจ้าคันนี้กันครับคันนี้เป็น Royalenfield นะครับปีรถคศสิบเก้า ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้ว่าจด ยี่สิบ หรือเปล่า แต่ว่าที่สำคัญเลยไมล์น้อยมากนะครับ แล้วถ้าซื้อคันนี้ไม่ได้นะครับ ผมก็เรียนคำเดิมว่าต้องซื้อป้ายแดงเลย แต่วันนี้ที่ผมราคาผมจะขายให้ถูกกว่าป้ายแดงไป หนึ่งแสน บาทนะครับแล้วเรามาซูมดูรายละเอียดกับของแต่งคันนี้ครับ อันคุ้มค่าของแต่งชิ้นแรกนะครับ จัดทรงนะครับแฮนด์โน้มเข้าหาตัวทำให้ขับแล้วไม่เมื่อย เดี๋ยวผมสาธิตการนั่งให้ดูนี่ครับ เวลาผมนั่งขับแล้วแฮนด์มันจะเข้าหาตัวนั่งขับหลังตรงได้เลย มีกระจกแต่งมาให้แล้วนะครับ งาน ซี เอ็น ซี นะครับแฮนด์พร้อมตุ๊กตาแฮนด์นะครับของ Motowolf นะครับ แน่นหนาแข็งแรงนะครับ ของ Motowolf นะครับ กุญแจมีมาให้สองดอกครับ ที่สำคัญรถคันนี้ไมล์น้อยมาก เจ้าของซื้อมาแทบไม่ได้ขับเลยนะครับ แทบไม่ได้ขับเลย ของแต่งชิ้นต่อไปนั่นก็คือไฟหน้า แอล อี ดี ครับ หล่อๆดุๆแบบนี้นะฮะ อ๋อจอดข้างหน้ามองข้างหน้าเผินๆ บางคนคิดว่า Triumph นะครับ Royalenfield เนี่ยครับฐานต้นกำเนิดก็เป็นรถค่ายของอังกฤษนะครับ และปัจจุบันผลิตอินเดียนะครับ แต่ผมต้องบอกว่าคุณภาพวัสดุอะไหล่ที่ให้ลงมาในคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมมองว่าคุ้มมาก แล้วก็เป็นคุณภาพที่ค่อนข้างดี การขับขี่ feeling ดี เครื่องยนต์อัตราการตอบสนองกระ torque เร่งแซงนะครับ สมบูรณ์นะครับ ใหม่ไม่ใหม่ลองดู ยางใหม่ๆนะครับ ดอกแน่นๆ ซี่ลวดใสๆนะครับ ไม่มีสนิม นี่หลักๆเลยถ้าใครจะซื้อ Royalenfield Interceptor หรือบางคนเรียกว่า อาร์ อี นะครับ ผมขออนุญาตเรียก อาร์ อี กันจะได้สั้นๆ เนี่ยตัวท่อออยตัวเนี้ยบางคนบางคนที่อยู่ในกลุ่มอ่ะจะต้องแบบว่าวิ่งไปสักประมาณบางคัน เจ็ดพัน โล แปดพัน โล อะไรอย่างเงี้ยครับ เริ่มจะแบบ ซีดด่างบวมดำไม่สวยนะ แต่คันนี้เดิมๆศูนย์ศูนย์เดิมศูนย์เลยเนี่ย ผมดูยังอยู่ครบนะ ยังไม่กรีดเลย บางคนเขาก็แนะนำว่าจริงๆมันกรีดออกได้เลยครับ เพราะข้างในมันเป็นสายถักไม่รั่วไม่ซึมนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็เหมือนของใหม่อ่ะคือแบบยังสวยยังใสอยู่ คอท่อใสนี่แข้งนะครับ แข้ง อาร์ อี เหมือนกัน ผมจะบอกเลยว่าถ้าดูแลไม่ดีนะ ล้างขัดไม่ดีนะ ขึ้นขี้เกลือด่างนะ มันไม่ใช่เป็นโครเมียมนะ มันเป็นเหมือนแบบ สแตนเลสมันมันมันไม่ได้เป็นชุบโครเมียมอ่ะคือมันเป็นเหมือนพวกสแตนเลสปัดเงาหรืออะไรเงี้ยครับคือเวลาดูแลไม่ดีอ่ะมันก็ จะเรียกว่าไงมันก็จะด่างขึ้นคราบน้ำอะไรเงี้ยครับดูแลค่อนข้างก็แต่ว่าเนี้ยก็คือบ่งบอกเลยว่าเจ้าของดูแลดีมากต่อมาครับในส่วนของถังน้ำมันเนี่ยเป็นไงเงาสะท้อนแทบจะเป็นกระจกเลยนะครับ ผมมองว่าแบบ รถค่อนข้างสมบูรณ์ผมผมเฉลยเลยนะครับไมล์คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดหก นะครับไม่ใช่ สามหมื่นสองพัน นะดูดีๆมีจุดนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบสองจุดหก กิโลเมตรนะฮะ ยังไงตัวอักษรนี่ไม่มีเลืองรางครับอยู่ครบสมบูรณ์นะครับในส่วนของบั้นท้ายนะครับเป็นการตัดตูดนะครับ custom นะครับให้เข้าทรงนะครับให้ดูแบบ ดูโดดเด่นอ่ะดูดูแบบไม่แก่ดูแบบ คือรถมันดูเข้าทรงดูเรียบร้อยนะครับแต่ถามบางคนตัดสั้นเลย แต่ก็คือรถ custom อ่ะผมต้องบอกว่ามันไม่มีคำว่าแบบ ถูกต้องเนอะมันมีแต่ถูกใจคืออันนี้เขาขี่สองคนกับแฟนไงเขาเลยต้องแบบเบาะยาวนิดนึงเพราะแฟนไปด้วยแฟนไปด้วยบ่อยแฟนจะได้ซ้อนไม่ไม่บ่นไม่รำคาญแต่ถ้าบางบางคันตัดแบบสั้นเลยอย่างเงี้ยแฟนซ้อนอาจจะแบบอึดอัดอาจจะไม่ค่อยสบายนะครับก็ก็ทำให้เวลาจะออกทริปอาจจะไปลำบากนิดนึงนะครับ ตัวนี้ครับตัวขาจับไฟหน้าก็เป็นของแต่งนะครับงาน ซี เอ็น ซี หล่อๆดุๆนะครับเรียบหรูดูแพงนะครับไฟเลี้ยว แอล อี ดี อ๋อดูระบบไฟเลยครับดีกว่าครับ นะฮะ อ๋อ เลี้ยวซ้ายฮะ มีสเต็ปกระพริบด้วยครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องเลย นะครับ ท่อเนี่ยนะครับเป็นของแบงค์คัสตอมนะครับเสียงดุดุนะครับเรียบร้อยนะครับ เพราะเพราะทุ้มๆนะครับไม่ลั่น นะครับเสียงเครื่องนี่ เงียบมาก นะครับเงียบมากๆเสียงวาล์วแทบไม่มีดังนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับซื้อรถกับร้านผมต่อให้รถใหม่ขนาดนี้นะครับ ตาแมวใสๆแบบนี้นะฮะใสกลิ้ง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 เลยนะฮะ เดี๋ยวผมผมดับเครื่องให้ดู น้ำมันใสมากคันนี้แต่ไม่ต้องห่วงครับซื้อรถกับร้านผมผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพร้อมไส้กรองเป็นน้ำมันเครื่องเกรดสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ลูกค้าแน่นอนนะครับต่อให้น้ำมันเครื่องใหม่แค่ไหนผมก็ยังยืนยันว่าผมจะ ถ่ายเป็นของแถมให้กับลูกค้าขับออกรถจากร้านผมเติมน้ำมันขี่แล้วออกทริปได้เลยครับนะครับเรามาซูมดูรายละเอียดให้ครบทั่วทั้งคันนะครับรถคันนี้นะครับไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแปะนะครับ โช้คเนี่ยครับใสๆไม่มีรอยเลยรอยหินดีดยังแทบไม่มีเลยนะฮะ ตัวนี้เบิกเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ โช้คสวยๆใสๆไม่มีรอยหยดไม่มีรอยเยิ้มนะฮะ เป็นตัวนี้เบิกแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับของ อาร์ อี ตัวถ้าเป็นสีนี้จะไม่มีไม่มีตัวยางหุ้มโช้คมาให้นะครับแข้งสวยๆใสๆกิ้งๆตามท้องเรื่องครับ กระเป๋านะครับแทบไม่มีรอยขนแมวเลยฮะ โอ้เหมือนกระจกสะท้อนเลยเนาะ ท่อแบงค์คัสตอมครับซ้ายขวาสวยๆใสๆนะครับ โซ่ โคตรใหม่อ่ะ ดูดิโอ้โหไม่มีเสียงโซ่เลย ใครได้คันนี้ไปนะครับโคตรคุ้ม อ่ะเดี๋ยวดู feeling การขับขี่หน่อยครับ ใหม่ไม่ใหม่อ่ะดู mark ดิ mark น้ำมันเบรก mark อยู่ครบอ่ะคันนี้ คือผมชอบรถทรงนี้นะส่วนตัวคือมันเป็นรถที่แต่งตัวง่ายอ่ะกลับถึงบ้านแบบแต่งตัวสบายๆจะไปจ่ายตลาดก็ได้ไปหาอะไรกินกับแฟนเย็นๆก็ได้รับแฟนก็ดีนั่งสบายขี่ง่ายหรือจะแบบวันหยุดเสาร์อาทิตย์พาแฟนซ้อนท้าย ขับไปริมทะเลหรือแบบไปคาเฟ่ชิลๆเนี่ยมัน ผมว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์เลยครับ เป็นไง เสียงเรียบร้อยดูอัตราเร่งครับรถแบบนี้ ขี่ชมวิวก็ได้นะครับขี่ซิ่งก็ได้ทำเวลาได้นะครับ รถตรงปล่อยมือได้นะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ใช้ได้นะฮะ ระบบไฟทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ครับ คันนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคานะครับราคาเงินสดเพียง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับออกรถป้ายแดงถูกกว่าออกรถป้ายแดงไป หนึ่งแสน บาทแถมที่สำคัญนะครับหล่อเลยไม่ต้องลุ้นไม่ต้องเสียเวลานะครับบางทีแต่ง custom เนี่ยอู่บางอู่อินดี้ครับ เอารถไปแต่ง เป็นอาทิตย์เป็นเดือนเป็น เป็นวันนับวันรอกว่าจะได้ขี่กว่าจะได้หล่อแบบนี้ครับจ่าย จบนะครับเจอจ่ายจบหล่อเลยครับ ขอบคุณครับ